สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีบ้าวนำครับ
แม่เมนูเด็ด
<laughs> เมนูเด็ด
ไข่มดแดงค่ะ
เรียบตัว ไอ้มดแดงปน
โอ้ตึงเลยตัวเนี่ย
เมนูเด็ดเมนูแรกของปีนะเนี่ยเออครั้งแรกของปีสิพาพี่น้องหมกไข่มดแดงไปขายแม่แล้วว่าน่ะซ้ำนี่ก็ต้องได้หลายนะคะวงเล็บคือหมกไข่ไก่ใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
<laughs> เออสิว่านั่นแล้วหมกไข่มดแดงล่ะหมกตะมันกะ ก็ลองหมกขายทำไหมพี่น้อง อันโลละห้าร้อยนะ ลองเบิ้งเนาะ
อืม
อืม ไข่เอาไปเลยค่ะตีตีไข่ให้แม่ก่อน
มัน อันนี้มันก็กอดกับแม่ปิ้ง
มกไว้น้ำกัน
โตมันก็ได้
ไข่หมกโลละห้าร้อยบางเจ้าหกร้อยเดี๋ยวนี้นะ
แม่น ไข่อันนี้นะโตนโต
อันนี้หมกขายหมกละสามบาทนะคะแต่ว่าให้พี่น้องไปหมกอันนี้เบิ้งมั่นใจรสว่าหมกตะไคร้มดแดงกับหมกใส่ไข่น่ะรับรอง หมกใส่ไข่แซ่บกว่า หมกใส่แต่นั้นมันแห้งมันแตกหมดแล้วแม่เนาะ
อืม
มันบ่แตกมันบ่อุ่นตุน
มัน มันบ่เข้ากัน
บ่เข้ากัน อันนี้คือสูตรนี่แหละล่ะบ่ผิดพี่น้องเห็นแนวกินน่ะเขาเอิ้นว่าหมกไข่มดแดงนั่นล่ะค่ะ
<laughs> หมกไข่ <laughs> ใส่ไข่มดแดง
ปริมาณเบิ่งว่ามันหลายซื่อๆแต่ว่าคันหมกซ้ำนั้นสิได้ขายเพราะสองหมกบาทนะเนาะแม่ว่าบ่
<laughs>
นี่ตีไข่ค่ะอันดับแรกนี่ตีไข่นี่แผง อันนี้แผงเครื่องนี่ ลองใส่ลองตีมันก่อนไข่กับเป็นอันไข่น้ำแม่ซุมื้อนี่มึงดู
ฮ้อน
มันก็เป็นอย่างนั้นเนาะ
มันห่อน
ก็เป็นเจลผมว่าเป็นแบบ
เหนียวเหนียวตัว
เออ ทุบออกแล้วเป็นเละๆ หรือว่าเป็นน้ำตะขันตอนพระเลี้ยงคนเด็กพี่น้องตีไข่นะค่ะใส่แผงครึ่ง แผงครึ่งก็คือเก้าสิบฟองเนาะ เก้าสิบฟอง นี่แหละเอาตีก้อนเถอะ
สามสิบบวกสิบห้าแล้วเลยเหรอ
โอ้ยพี่น้องประสาทว่าเหมือนกันเลยสิว่าสะสมตัว ไข่เนี่ยสามสิบบวกสิบห้ากับสี่สิบห้าตัวเนาะ
สี่สิบห้าฟอง
สี่สิบห้าฟอง
เออ
เอาเสริม
เอาตีไหมครับตีไหม
ตีไหมที่สิบห้าฟองพี่น้อง วัตถุดิบหลักกับไข่มดแดงกับไข่เด้อค่ะพี่น้องไข่ไก่ ตีให้ละเอียดเวลามันฟูมันละมันจะงามเนาะคันนั้นบ่อนั้นมันจะเป็นฟองหลายเป็นหูอากาศหลายคันเฮาบ่ตีแตก ปรุงไปพร้อมรสก็ได้ที่ไหนเนี่ยแม่
ก็ปรุงไปพร้อมตัวแม่ก็สิปรุง
เออจะบึแต่ว่าอย่าเพิ่งใส่ไข่หมดนะค่ะไข่หมดคือใส่สุดท้ายหมูเด้อพี่น้อง
บ่ บ่
อ่ะปรุง
ปรุง
มัน
เลยครับ
ปรุง
สิแตก
ใส่เกลือไป
เกลือ ชูรส น้ำปลาจ้า
นี่
น้ำปลาร้า ใส่ไปแล้วเขาค่อยซีมไปน้ำค่ะมันซีมได้อยู่เนาะ
แม่นลูกชิ้นไปนำ
ก็เขาเมื่อกี้แบบเซ่
<laughs> โอ้สีเอ็นออกเข้มๆนี่บัดนี้
แล้วก็สิใส่เครื่องนะค่ะ
ใส่เลยครับ
หอมแดง
หอมแดงจ้า
นิ่นหอมแดงนี่นะค่ะกับต้นหอมหมกไข่นะ เนาะ
แม่น
ตะไคร้เขาบ่ใส่หลายเพราะหอมนะค่ะ
ตะไคร้ใบมะกรูดพริกจ้า
ตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งว่าเป็นพริกป่นเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขาตำแต่ละเทื่อน่ะมันละเอียดซื่อๆ
อืม
เดี๋ยวเราแม่ขอตีกันน้อยหนึ่ง ให้มันออกแบบละเอียดซื่อๆมันจะไม่ได้เป็นฟองหลายสิฟูดี
สีมันก่อน
อาสีไหม ผักอีตู อันนี้บ่ต้องว่าย่านหลายได้อนะคะยกมาน่ะบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ
มีผักหอมนะจ้า
ต้นหอม
ผักหอมมันนะคะต้นหอม
ต้นหอม
ผักอีตูกับต้นหอมแค่นั้นเด้อพี่น้องเด้อหมกไข่มดแดงเด้อค่ะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งสูตรนี่ หอมหอมแซ่บแซ่บ บ่ได้หลายเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงให้ผักนอนกัน
นี่
อันไข่ใส่สุดท้ายหมูพี่น้องเพราะว่าไข่เหนียวเฮ็ดแห้งบ่ได้เด้ มันสิบ่นั่นมันสิแตกมันสิบ่แซ่บ
อืม คนเคียงก็เข้ากันละกัน
อืม บัดไปมกบ่ เข้ากันไปแล้วอ๋อแซ่บเป็นหยังกันเฮ็ดกินกับเฮ็ดสูตรนี้เด้อค่ะพี่น้องอ่ะมา ไข่มดแดงนี่ไปเนี่ยใส่เลยเด้อค่ะ
ใส่เลย
ตึบตึบตึบมีโตน้ำนะคะแต่ตะผู้มากเด้อคันอยู่ตลาดมันก็บ่ได้ขายโตดอกอันโลละห้าร้อยน่ะประเทศมางามคักเป็นหยังละแม่เนาะ
แม่นอันนี้เฮาเฮ็ดมันบ่ออกบ่หมด
เอออันเนี้ย อันบ้านเฮามักอีก
อืม
แต่ว่าก็ใส่หลายก็สมเด้บ่แม่นลาบ แต่ว่าคันบ่สมเลยคนก็บ่มัก
อืม
หาสิว่าผู้ลางคนก็ว่าโอ๊ยสมก็มีนั่นล่ะเนาะบ่ตายโตเอ้าผู้ใดมักเพิ่นก็ซื้อกินนำเฮาอยู่ดอกค่ะ
อืม อืม
ผู้ใดบ่มักเพิ่นก็บ่ซื้อ
ครั้งแรกในการเฮ็ดอาหารในห้องช่องเขานี่นี่
หืม
นี่นะ
ปีแรก
บ่อัน เมนูแรกๆที่เขาคิดค้นขายของนี่
โอ้
เออ
สี่ปีที่แล้ว กับแม่พากันมีแง่ได้ขายรอบบ้าน <laughs> ขายดีๆนะแม่ตะกี้สิบบาทบ่ครับผมขาย
สิบบาท
สิบบาท
มันก็เป็นแม่ค้าแบบตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วเนาะ
นะ
แต่น้อยจนใหญ่นี่ก็เป็นแม่ค้ามาตลอดเลยล่ะพี่น้องแม่ขายมาเกือบทุกอาชีพแล้ว
<laughs>
แต่ว่าขายบ่ยั่งยืนซื่อๆเพราะว่าบ้านเราเสื่อมมันเบื่อเร็ว เนาะมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนอาหาร
อ่าเรียบร้อยไปนะค่ะห่อเลย
เริ่มห่อครับบัดนี้
อ่าไปเลยพี่น้องการห่อไข่มดแดงห่อยากแน่เด้อค่ะเพราะว่าอย่างเตี้ยมันเป็นน้ำ
ตอนก่อน เอาตอนก่อน
<laughs> ไผถึก ไผถึกอันยังก็
ใครหน่อยใครหลายสิบ่
<laughs>
ก็แม่นเออไข่หน่อยไข่หลายเด้ไข่หมดหั่นนะ ไข่ที่ได้อันหน่อยได้หลายบ่รู้ละ บัตรแคนมากันเดียวกันหมดล่ะบ่รู้ดอกเนาะแม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเด้อค่ะเอาค่อยเอา
เดียวกันนะ
แม่ใส่จากจองแม่
สาม
สามเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ในใบตองก็พอละ
เอาขึ้นเลยเถอะ
เดี๋ยว
ของแม่นะ
อืม
ขอให้เพิ่นอยู่ในใบตองมันก็บ่เป็นหยังแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
สุกมาก็แข็งคือจังไข่ปิ้ง
ไปตองก็เสร็จแล้วละจ้าไปตองก็เสร็จเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใบตองก็อยู่เฮียนเฮานี่ล่ะพอได้เล็มอยู่ เด้ ขอแต่ว่าเพิ่นบ่เฮียก็โอเคเลยล่ะ
อืม
เนาะ
อืม
มาพี่น้องมาห่อซอยเนี่ยพุ่นน่ะ แต่แซ่บปะ สาวเสริมก็สิกินข้าวกับอันนี้ล่ะมื้อนี้น่ะ
ไข่หมดเลยนะ
อืมไก่หมดนี่ล่ะ
เกี่ยวมันเฮ็ดง่ายอยู่หรอกเกี่ยวมันใส่จังมีหางหอ
อืม แมน
ใบตองอ่อนดีดี
ง่ายๆไว้เลย
จ้ะ
นี่ครับ
เพราะว่าเขาบ่แม่นฝีมืองานห่อใบตองอยู่ล่ะ
อืม
เขาฝีมือปรุงอาหารเนาะ <laughs> อืม
มันสุกมากมันก็เป็นอันเดียวกันหมดดอก
มากันอยู่เดียวกันเมื่อแขนโจโก้แต่อยู่น้ำซอกน้ำเหลือเพิ่นพื้อออกมันก็กินคือเก่าเพราะมันเป็นไข่เนาะ
ไป
เฮ็ดใส่กระจอกก็ดีอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันบ่หอมคือใบตอง เฮ็ดใส่ก็จังห่อหมกที่ว่าเพิ่นเฮ็ดขายอะนะเขาเอิ้นหยังก็ห่อหมกอะนะ แล้วอาผู้เพิ่นใส่เฮ็ดงามแบบเพิ่นก็ตัดใบตองเพียงกันจัด แล้วเพิ่นก็ห่อฝีมือของเพิ่นทอกัน ฝีมือของเรานี้ ถ่ายรูปไปเห็นนี่ได้หน่อยเถอะ
ห่อห่อห่อ ได้จากห่อนะครับพี่น้อง
แต่ห่อบะลู
<laughs> จะจะจะห่อ
เนาะ ห่อไปเรื่อยๆจากหน่อยไข่เหมือนกะตีไข่ตี
ห่อไปเรื่อยๆ <laughs>
มันเหลือแต่ไข่กับผักอันเออเฮาห่อนี่แกไม่ได้ซองจ่องแค่นี้ได้แบบนี้
ย่านอยู่
อืม
ย่านหลงนี่ลีเนี่ย
เปิดออกแล้วมีแต่ใบตองเด้มันจะโพดประจานเด้
เนี่ยเนี่ยมันก็
ต้องโพดประจานกันดอกเนาะแม่เนาะ
แม่น
โทรมานั่นซะสาวเสริมจะเบิ่งดูเนี่ยใครข่อยก็ได้ทำนี่ มันขึ้นอยู่กับคนดอกล่ะค่ะพวกมักโพดเพิ่นกับโพดโพด เพราะได้โพดให้เฮานี่หมายถึงว่าโพดนั่นโพดนี่นะ
ปวดให้เพิ่น
เออขนาดเฮ็ดเลี้ยงคืนหลังไว้เถอะ
เขาบ่ค่อยโพดดอกแม่เราแห่งเล่นเฟซบ่เป็นเป็นคนโพดได้แล้วก็บ่รู้
ว่าจะไปสิดา
เฟย่าไม่สอนย่าเลยเนาะเวลาย่าคือเผื่อย่าถูกเขาด่าไง
ย่าเล่นเฟซไม่เป็นอะไร เห็นดูคลิปก่อนอยู่เลย
อืม
เอาดูคลิปไง
เขาเลื่อนดูนู่นดูนี่นะย่า
นี่ย่าช็อตฟิวเวอร์ มาเบิ้งในพี่น้องมีตะไคร้ปะเนี่ยค่ะ ใครอย่างเอา
ไข่มดแดง
โอ้กระไส้หลายเป็นนี่ก็บ่ต้องขายละ เห็ดสมนาคุณซะเนาะ <laughs> แซ่บแซ่บอยากให้ซิมยะสิว่าผักหลายยะสิว่าไข่หลายแล้วเป็นไงพี่น้องบัดอันหาเบิ้งตอนซุกนี่ล่ะที่ได้เบิ้งอยู่ดอกล่ะ แกงโจโก้ด้วยเนี่ย
มันก็บ่ผักหลายแต่ว่ามันบ่มี
เฮ้ยผู้บนสลัดนะเพิ่นก้อนสิซื้อเพิ่นมาบีบเบิ้งเด้ <laughs> มันมาเสื้อไหมตองกับมีเด้ หลังหอสิคืนนี่น้อยเอาจอดยุ่นปะ บัดที่แต่มีตะไคร้กับมีได้แม่เนี่ย ผู้บนสลัดน่ะบีบเบิ้งไข่อันว่าแขนโจโก้ว่าซั่นอยากขายตอนที่ว่าหนึ่งแล้วเอาไปขายเลยนะมันคือเสียนซ้อนนี่ ผู้องค์ลงอยู่น่ะบำหน้า ตอนนี้ว่าหนึ่งน่ะปานว่าเขาใส่แป้งพุ่นนี่ ปานว่าใส่ผงเด้งหรือหยังก็มันเอิ้นน่ะ
ผงฟู
เออผงฟูพุ่นนี่
เอาครับเดี๋ยวห่อจากบืดกันครับ
จ้า
ได้พอซึ้งแล้วไปเถอะ
เฮ็ดถึงหนึ่งค่ะพี่น้อง
โอ้ซึ้งหนึ่งแล้วครับ
ได้หลายแล้วใบตองง่ายก็ได้หลายไป <laughs> พูดเสือเอาใบตองอันนี้ง่ายได้ไหมล่ะ
<laughs> ตักใส่ตักใส่เก็บ
เออมันว่าล่นนี่แหละ บอกเทคบอกอันยังก็ บอกวิธีเลือกซื้อกันปุ่นน่ะโอ้เต็มแล้วเถอะปุ่นน่ะ เบิ้ง
อีกซึ้งหนึ่งนะครับ
ถึงหนึ่งแล้วเอาไปหนึ่งเลยเป็นเนี่ยค่ะ
เปิดเลย
ไว้จังนั้นเอานี่ไปใส่อีก
อู้ อ้าวนึ่งไข่มดแดงเราจะนึ่งลงหม้อแล้วนะคะหามาเบิ้งตอนสุกพี่น้องผูองลงดีเป็นยังค่ะ เอาคนละหู
คนละหู
โอ้บังดูบัดเนี่ยพี่น้อง
สุกแล้ว
ผดดวงดวงร้องไข่เบิ้งจังหมกด้วยเหรอมันสิสุกแล้วไปเนี่ยพี่น้องมาเบิ้งด้วยค่ะอันนี้ เบิ้ง อืม สุกแล้วไปน้องฝากไปนี่กันจ้ะ อืม โอ้ แกนโจโก้อยู่พี่น้อง อืมเบิ้งค่ะอันนี้สีหอมบ่หลายเพราะว่าอันนี้มันเป็นก้นหม้อนะพี่น้องนะก้นหม้อซะเสริมจะมากินนะค่ะเบิ้งปุ่นนะเครื่องมันจะบ่หลายแต่ว่าสาวเสริมว่าสุกแล้วล่ะสุกละเถอะ เบิ้ง ซีมด้วยค่ะอันนี้มันเป็นห่อสุดท้ายค่ะแล้วเสริมเอาไว้กินมันก็เลยมีตะไคร้บ่ค่อยมีผัก อืม มันก็จะเหยียบแล้วแต่มาโอ้แม่
พอดีว่ะ
พอดีเป๊ะ
กินกับเขาพอดีพอเป๊ะๆละเอียดเอียดเลยนะ
อืม บ้า
อืม
มึงเอา
ละเอียดเอียดตอนนั้นนะพอดีกับเขา
กินนั่นนี่กับว่าเป็นยังไงพี่น้อง พอดี อืม อ่ะเนาะ ใครไม่จะผักกับบ๊อบแบบนั่นอืม เพราะกันว่าไม่ผักนะพี่น้องเบิ้งเพราะว่าใครละล่าม อันนี้ห่อสุดท้ายมันไม่เหลืออย่างเนี่ยขูดเอายุ่งหมอ
ตะไคร้
ไอ้เราแผงไปขายค่ะ อืม เอาละเนาะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยาก หมกไข่มดแดงหมกกินเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเบิ้งสูตรเสริมเบิ้งว่าสิแซ่บหรือว่าแซ่บ หรือสิหมกไข่ก็เอาไข่ไก่อะมาซอยเนี้ค่ะเพราะว่าตัวมดแดงมันแพงนะพี่น้องเนาะแล้วอีกอย่างคันบ่มีไข่มดแดงมันจะเป็นสากได้มันจะบ่นุ่มจังสิคันบ่มีอันไข่
ให้
ไก่ซอยอ่ะเนาะ
ให้มันนุ่มให้เป็นฟู
แล้วก็ใส่ตัวเข้าไปหน่อยนึงเพื่อความสมหน่อยนึงเนาะค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะสำหรับสูตรนี้พี่น้องก็สามารถไปทดลองได้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อสวัสดีครับ
เชิญฮักพี่น้องนะคะ